สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวที่ขยับย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พวกคุณยังคงได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์อยู่ ในเรื่องของการทำมาหาได้ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือว่าผลประโยชน์รูปแบบต่างๆ และต่อให้นะคะ คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา แต่ก็จะหามาได้มีให้จ่ายกัน และพอครึ่งเดือนหลังนะคะ หลายๆอย่างมันก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างออกไป เริ่มจากนะคะ เรามารื้อฟื้นให้คุณเห็นความเป็นไปของดาวที่จะเดินวิปริตเพิ่มอีกสองดวงค่ะ ดูที่เดือนกันยายนนะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู จะเข้าสู่สภาวะที่เดินช้าก่อนค่ะ และเดี๋ยวก็จะค่อยๆหยุดนิ่ง ตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งจะมีผลที่เกี่ยวกับความถูกต้องความยุติธรรม พยายามนะคะ อย่ามีคู่กรณีหรือว่าคู่ความเพราะว่าถ้ามีปัญหานะคะ คุณอาจจะเรียกร้องความยุติธรรมได้ยาก อีกทั้งนะคะ ควรระวังปัญหาเก่าๆ เรื่องเดิมๆค่ะ อาจจะเข้ามารบกวนได้นะคะ ในช่วงปลายปี และจากภาพนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาวสามดวง และถ้าคุณสังเกตดีๆ ก็จะเป็นดาวเดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่นั่นหมายความว่านะคะ เขาเป็นตัวแทนเรื่องราวต่างๆ เพื่อเข้ามากระตุ้นแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ซึ่งจะไปเทียบกับมฤตยูไม่ได้เลยค่ะ ที่จะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่นานไปถึงเจ็ดปี การให้ผลของมฤตยูนะคะ จะเป็นลักษณะของการสะสมพลังงาน แล้วก็รอจังหวะเวลาเพื่อที่จะแสดงผล บทบาทจะแตกต่างกัน เมื่อเข้าไปอยู่ในภพลาภะนะคะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดี นั่นหมายถึงนะคะ ตั้งแต่เขาอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีช่วงที่ทำให้วิถีชีวิตค่ะ บางแง่มุมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป ไปในทางที่มีความเจริญก้าวหน้านะคะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่ว่านั่นมันหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่พวกคุณบากบั่นภาคเพียรแล้วก็ทุ่มเทมา มันมีโอกาสที่จะสำเร็จ บางคนจับทางถูกนะคะ เจอสิ่งที่เหมาะที่ใช่กับตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่จะได้กันมาแบบง่ายๆจับใส่มือทั่วไปค่ะ แต่ก็จะมีส่วนนะคะ ที่จะไปกระทบกับบริวาร คนที่อยู่ในความดูแล ที่จะมีเหตุให้คุณจะต้องเป็นห่วงเป็นกังวลกัน แต่ว่าภาพรวมนะคะ เราก็ต้องให้น้ำหนักไปในทางที่ดี ให้คุณทราบไว้ค่ะ ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเกิดความพลิกผันกับชีวิตรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่รอคุณอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับระหว่างทางนี่แหละค่ะ ที่คุณจะพาตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนด้วย ลองสังเกตดูจากการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีใครเข้ามามีส่วนในชีวิตคุณ จะมีปัจจัยบางอย่างเข้ามานำพาค่ะ ตรงนี้เราฝากไว้ให้ลองสังเกตเฉยๆนะคะ ไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงได้ เพราะว่าความซับซ้อนในชีวิตคนเราไม่เท่ากัน และที่ให้เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ก็คือดาวที่มีสภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว การให้ผลในบางเรื่องมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปค่ะ ไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ การขับเคลื่อนชีวิตไปปีนี้ยังไม่ควรประมาท และเพื่อความต่อเนื่องของการตีความนะคะ เราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ ดาวที่ยังคงมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็คือดาวอังคารที่อยู่ในภพวินาศ จะอยู่ไปตลอดทั้งเดือนนะคะ จุดเด่นของตำแหน่งนี้นะคะ จะเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะ สร้างเหตุให้เกิดขึ้นได้แบบกระทันหัน และก็เป็นสิ่งที่มักจะหลีกเลี่ยงกันได้ยาก เพราะว่าคาดการตั้งรับไม่ค่อยจะได้กัน เช่นนะคะ ต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย ซึ่งถ้าพูดถึงดาวอังคารนะคะ เราก็ต้องนึกถึงเรื่องของการทำงาน บทบาทหน้าที่แล้วก็บริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง คนที่อยู่ในความดูแล ที่น่าจะส่งผลให้คุณเห็นภาพได้บ้างแล้วนะคะ ก็คือเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงถ้าคุณมี หรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบริวารคนที่อายุน้อยกว่า ที่นอกเหนือจากปกติค่ะ อาจจะทำของชำรุดแตกหักเสียหายนะคะ ทำให้ต้องซ่อมแซมหรือว่าซื้อใหม่ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ ลักษณะจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ตั้งใจค่ะ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่คุณจะทราบล่วงหน้า ถ้าเกี่ยวกับการเงินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และมันก็เป็นได้หลายรูปแบบ แต่ดีนะคะ ที่ดาวการเงินของคุณเป็นเกษตรในจังหวะที่ถูกต้องถูกเวลาพอดี ตรงนี้ก็จึงผ่อนจากหนักให้เป็นเบาไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง ไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียเงินมากกว่าที่คุณจ่ายไป แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานค่ะ ก็จะให้ผลไปอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เกี่ยวกับการซุ่มทำนะคะ บางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะกำลังหมกมุ่นกับงานอย่างจริงจัง ดาวดวงนี้นะคะ ก็สามารถให้ผลได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียในเวลาเดียวกัน มีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะคะ อันเนื่องมาจากการทำงาน ใครที่มีความประสงค์จะไปทำงานหรือว่าศึกษาเรียนต่อ คุณมีโอกาสที่จะได้ไป ตำแหน่งนี้นะคะ ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ การทำอะไรอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยเป็นการซุ่มทำ หรือคุณอาจจะมีการติดต่อดีลงานประสานงานอยู่กันเบื้องหลัง ทำทุกอย่างแบบไม่ออกหน้าออกตาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณแต่ละคนด้วย และก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ที่บางคนคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าสายงานออนไลน์ คนที่อยู่ในสายงานที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว จะมีการขับเคลื่อนที่ดีนะคะ มีงานเข้ามาให้ทำไม่ขาด อีกทั้งนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ในสายงานวงการบันเทิง ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลัง มีโอกาสที่คุณจะได้ไปมีชื่อเสียงอยู่ในต่างแดน หรือว่าได้ทำงานร่วมกับทีมงานต่างชาติก็ได้ค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพราะว่าถ้ามองในเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลม ถือว่าส่งเสริมกัน มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานนะคะ บางคนก็สามารถเปลี่ยนงานย้ายงานได้นะคะ ในจังหวะนี้ การขับเคลื่อนมันมีหลายรูปแบบ บางคนอาจจะมีแผนนะคะ ที่จะไปทำหล่อทำสวยกัน การทำศัลยกรรมก็ได้ค่ะ หรือว่าสายงานที่เกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้ามากพอสมควร ส่วนในด้านที่เป็นผลเสียนะคะ ก็คือการมีศัตรูในที่ทำงาน ความเจริญก้าวหน้าของคุณก็อาจจะมีใครเขาแอบอิจฉาริษยาอยู่ด้วยก็ได้ หรือว่ามีความสงสัยอยากรู้เรื่องของคุณ ฉะนั้นนะคะ มันจะดีกว่าค่ะ ที่คุณไม่ควรที่จะไปเป็นจุดสนใจ สร้างความก้าวหน้าในรูปแบบของเราไปแบบเงียบๆนะคะ เพื่อลดพลังงานในทางลบจากภายนอกไปก่อน เพราะว่าถ้าคุณหลีกเลี่ยงที่จะเกี่ยวข้องกับผู้คนได้มากแค่ไหน ปัญหาในชีวิตของคุณก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ส่วนเพื่อนที่ดีนะคะ เขาก็จะปล่อยให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนั่นแหละค่ะ และโดยเฉพาะในจังหวะนี้นะคะ คนที่อายุน้อยกว่า บริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง ก็จะมีเหตุให้คุณได้เป็นห่วงเป็นกังวลกันเหมือนเคยค่ะ หรือไม่ก็จะต้องมีเหตุให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน แต่ว่าจังหวะนี้ก็อาจจะต้องปล่อยๆไปบ้างนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร ตรงนี้นะคะ คุณต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาตามความเหมาะสมด้วย แต่เราก็แค่ว่าปล่อยผ่านไปได้หรือว่าปิดตาข้างหนึ่งก็จะดีค่ะ หรือไม่นะคะ บริวารก็อาจจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากห่างเหินกันเป็นการชั่วคราว เช่นว่าแยกไปเรียนที่ไกลๆ ส่วนเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาในจังหวะนี้ ดึงดึงจังหวะคุยไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปรีบด่วนสรุปอะไรในช่วงนี้กัน แต่อย่างน้อยนะคะ รอให้ดาวอังคารย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียไปก่อน แต่ว่าถ้าจะให้พูดตรงๆนะคะ ดาวเสาร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักอยู่ในภพมรณะ บางทีคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคบหาค่ะ ตรงนี้เราพูดถึงคนโสดนะคะ คบกันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องของการครอบครอง ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากกว่า และในขณะเดียวกันนะคะ คู่ที่ศีลไม่เสมอกันก็อาจจะผ่านช่วงนี้ไปได้ยาก เพราะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีดาวที่เข้าไปกระตุ้นในตำแหน่งที่เสียครบทั้งสามตำแหน่ง อริ มรณะ แล้วก็วินาศ เกณฑ์ของการที่จะมีความเสียหายพลัดพรากนะคะ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ หรือไม่นะคะ ก็จะมีเหตุให้คุณต้องห่างกันเป็นการชั่วคราว เช่นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องแยกไปทำงานที่ไกลๆ นี่เรายกตัวอย่างในทางที่ดีนะคะ มันยังอยู่ในช่วงของบททดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ที่มีความเปราะบาง คนโสดนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้คิดที่จะมีใครในช่วงนี้ก็ถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว และสิ่งที่ยังคงมีผลกับดาวอังคารนะคะ ก็คือดาวเสาร์คู่ศัตรูเจ้าเก่านี่แหละค่ะ แต่พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สถานการณ์บางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนได้ มีตัวละครใหม่เข้ามาเพิ่มค่ะ บทบาทของดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงไป มีความแข็งแกร่งเป็นเกษตร ตรงนี้นะคะ ส่งผลมาถึงดาวอังคารค่ะ ที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย จากที่รับมือกับดาวเสาร์คู่ศัตรูมาพักหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับผู้คนค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะในการทำงาน แต่ละสายงานอาชีพนะคะ การพบปะผู้คนของคุณแต่จะไม่เหมือนกัน ถ้าอยู่ในบริษัทนะคะ สภาพแวดล้อมสังคมในการทำงานก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มีคนที่เขาพร้อมจะรอทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว ซึ่งโดยเฉพาะนะคะ กับเพศตรงข้ามแล้วก็อายุน้อยกว่าคุณ จะทำให้คุณนะคะ เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันมากเป็นพิเศษ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าทำงานที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมคนรอบข้างตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะเข้ามารบกวนนะคะ ทำให้คุณเสียสมาธิในการทำงานได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะ คู่มิตรนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นหมายถึงนะคะ ก็จะมีอิทธิพลของทั้งดาวคู่มิตร แล้วก็คู่ศัตรูในเวลาเดียวกัน สังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยช่วงนี้ก็จะมีความเข้มข้นมากค่ะ คุณอาจจะเป็นเหมือนคนกลางก็ได้นะคะ ที่อยู่ระหว่างความขัดแย้งของผู้อื่นด้วยในบางสถานการณ์ แต่ว่าลักษณะการมาของดาวศุกร์นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องที่ดีและเสียมาหักกลบลบกัน คุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขานะคะ ตรงที่ว่ามีศัตรูคนเดียวกัน นั่นก็คือดาวเสาร์ ซึ่งกำลังของดาวนะคะ คงไม่ถึงขั้นที่จะไปทัดทานหรือว่าสู้รบปรบมือได้ เหมือนกระดูกคนละเบอร์ค่ะ นั่นเขาเป็นประธานดาวฝ่ายร้ายนะคะ จึงต้องทำใจค่ะ กับเรื่องวุ่นวายต่างๆของคนใกล้ตัวในจังหวะนี้ ซึ่งเป็นไปได้กับทุกสถานะด้วยอีกต่างหากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงานหัวหน้าเจ้านาย จะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนลูกค้า คนรักคู่ครอง สะใภ้ลูกเขย พ่อตาแม่ยาย สถานะใดสถานะหนึ่งที่เราว่ามานี้นี่แหละค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เน้นเฉพาะที่คุณเกี่ยวข้องด้วยเป็นหลัก ช่วงนี้นะคะ ก็จะกระตุ้นอารมณ์ในทางลบของคุณได้ง่าย ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้ามีผู้ปกครองนะคะ เข้ามาส่องลัคนากรกฎ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยากให้คุณใจเย็นๆกับเขาด้วยเช่นกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทำอะไรมันจะขัดหูขัดตากันได้ง่ายหน่อย อยากให้ระลึกไว้เสมอนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่ช่วงบางจังหวะเวลา ถ้าไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไรนะคะ อย่าไปทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าต่อให้ดาวเสาร์จะไม่โคจรมาเจอกับคู่ศัตรู เขาก็อยู่ในสถานะที่เดินผิดปกติอยู่แล้วนะคะ จะไปคาดหวังต่างๆอะไรจากคนรอบข้างมันเป็นสิ่งที่จะได้ดั่งใจคุณได้ยาก ลดความคาดหวังลงนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางออกค่ะ ที่ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ส่วนถ้าเขานะคะจะทำอะไรให้โดยที่เราไม่คาดหวัง อันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณไป เพราะก็จะมีทั้งด้านที่ดีและเสียเหมือนกันค่ะ แค่ต้องระวังจังหวะนี้นะคะ อย่าทำอะไรให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจกันโดยที่ไม่จำเป็น มาดูอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวศุกร์แบบเต็มๆกันบ้างค่ะ จะย้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนี้ ยี่สิบห้า วัน เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือน ภพลาภะ แล้วก็ภพพันธุ แล้วก็เด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยนะคะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นเข้ามาบดบังนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นอกจากจะเป็นเกษตรแล้วนะคะ ยังได้มาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ ถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีพอสมควร แล้วก็เป็นตำแหน่งของแม่ธาตุลม ส่งผลในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงความเป็นอยู่ค่ะ และถ้าในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ ดาวศุกร์ตกอยู่ในตำแหน่งที่ดี ตรงนี้ถือว่าเป็นวาสนาในพื้นดวงกำเนิดที่ติดตัวคุณมา ต่อให้นะคะ บางช่วงบางจังหวะของชีวิต คุณจะเจอเรื่องยากอยู่ได้บ้าง อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ก็จะสามารถนะคะ กลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้ใหม่เสมอ และในทางตรงกันข้าม ถ้าดาวตกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริม ชีวิตการทำมาหาได้นะคะ ก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นหลัก ตัดเรื่องของการเสี่ยงโชคทิ้งไปได้เลย ซึ่งน้ำหนักในการตีความภาพรวมของเราตรงนี้นะคะ เราต้องย่อมให้ในไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าในความเป็นจริงนะคะ คุณต้องรับมือหรือว่าต้องฝืนใจทำกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม ลาภผลบางอย่างบางเรื่องนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะส่งผลให้เห็นได้ทันที และก็ไม่จำเป็นด้วยค่ะ ว่าต้องเข้ามาในรูปของตัวเงินเสมอไป ต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งผลในเรื่องของไอเดียนะคะ ที่หลายๆอย่างมันจะเกี่ยวกับการหาทรัพย์หารายได้ การสร้างหลักฐานความมั่นคงค่ะ คุณมีความคิดที่จะทำให้มันดีขึ้น หรือให้สภาพความเป็นอยู่คุณเป็น คุณมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม บางคนสามารถที่จะต่อยอดจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ทิศทางมันย่อมเป็นไปในทางบวกค่ะ ต่างกันตรงที่ของใครคุณอยู่ที่ขั้นตอนไหน ช่วงนี้ทำมากได้มากนะคะ สังเกตตัวเองไปด้วยก็ได้ค่ะว่าในแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกัน ต่อให้คุณจะขยันตลอดเวลาก็ตาม แต่ว่าช่วงนี้นะคะ มันน่าที่จะมีอะไรในด้านที่ดีออกมาให้คุณได้เห็นกันต่อเนื่องมา แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณได้รับมอบหมายอะไรให้ทำ ลงมือทำไปก่อนเลยค่ะ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของชิ้นงานนะคะ ทำไปแบบไม่ต้องไปคาดหวัง แต่ก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตามมาเอง เรื่องของการทำมาหาได้นะคะ ยังถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่อง จะไปติดต่อประสานงานหรือว่าเจรจาต่อรอง คุณจะมีเครดิตที่ดีมีความน่าเชื่อถือ สิ่งที่คุณทุ่มเทบากบั่นกันมานะคะ ช่วงนี้มันน่าที่จะเริ่มผลิดอกออกผลอะไรให้เห็นกันได้บ้าง เช่นว่าถ้าคุณทำการเกษตร ช่วงนี้ก็น่าที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วค่ะ ยังคงต้องรักษามาตรฐานที่ดีต่อเนื่องนะคะ อย่าเพิ่งผ่อนแรงกันในช่วงที่ดาวทยอยย้ายอยู่ในตำแหน่งที่ดี ปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไปค่ะ มันจะมีเข้ามาแทรกได้อยู่เป็นระยะระยะ แต่แค่ว่านะคะ อย่าไปให้ค่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง มุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณไว้ค่ะ เพราะว่าจังหวะนี้นะคะ ลาภผลมันจะมาจากเรื่องของอาชีพการทำงานเป็นหลัก และนอกเหนือจากที่เราพูดไปนะคะ บางคนคุณได้สืบทอดวิชาหรือว่ารับช่วงต่อจากกิจการของครอบครัว บางคนมีโอกาสนะคะที่จะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ หรือว่ามีความสนใจอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่าง อีกทั้งนะคะ บางคนได้สืบทอดตำแหน่งจากคนที่เกษียณอายุ หรือว่ามีเหตุให้เขาจะต้องออกจากงานกระทันหัน บางคนสามารถใช้บ้านเป็นออฟฟิศสำนักงานได้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่ใครทำงานที่บ้านก็จะยิ่งดี บ้านจะช่วยหาทรัพย์หารายได้ หรือว่าใครนะคะที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ช่วงนี้ก็อาจจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกัน บางคนมีลาภผลจากหลักทรัพย์สินของตัวเองนะคะ สามารถเอามาต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยจากเดิม หรือว่าครอบครัวไหนนะคะ มีข้อพิพาทเรื่องของมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะมีความคืบหน้าเข้ามาให้คุณเห็นค่ะ เป็นไปในทางที่คุณได้ประโยชน์ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธค่ะ ที่จะย้ายตามเข้ามา และโดยเฉพาะดาวพุธนะคะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็จะนำความเป็นวินาศติดตัวไปด้วย ถ้าครอบครัวไหนนะคะ คุณมีข้อพิพาทที่จะเกิดความบาดหมางกันได้ง่าย คุณควรที่จะต้องระวังซะตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เรากำลังจะเชื่อมโยงเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ นั่นก็คือดาวสองดวงที่อยู่ในภพสหัชชะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะเชียวค่ะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ จะย้ายเข้ามาวันที่ สิบเก้า กันยายน หลังดาวอาทิตย์สองวัน จุดเด่นของเขาในจังหวะนี้นะคะ เป็นผลมาจากภพพันธุด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เพราะเมื่อมีความคิดที่จะปูรากฐานอะไรใหม่ๆ การที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมคนหมู่มากนะคะ มันก็เป็นของคู่กัน มันขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณแต่ละคนด้วย ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแค่การไปมาหาสู่กับครอบครัว ญาติพี่น้องคนรู้จัก มีเรื่องพึ่งพากัน แต่ว่าถ้าอยู่ในวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานนะคะ ชีวิตก็จะมีการขับเคลื่อนมากกว่าค่ะ จังหวะนี้นะคะ ถือว่าเข้ามาเสริมกำลัง ดาวคู่นี้นะคะ จัดว่าเป็นคู่วิชาการค่ะ ทำอะไรที่มีเหตุมีผลนะคะ มีที่มาที่ไป การพูดการสื่อสารนะคะ ถ้าใช้ไปในทางที่เป็นวิชาการก็จะมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่บางคนนะคะ คุณจะได้ทำเรื่องของเอกสารสำคัญ หรือว่าการทำข้อตกลงบางอย่าง ถ้านะคะมีเรื่องของการเจรจาต่อรองจังหวะนี้ก็ควรนะคะ ที่จะทำให้มีความคืบหน้าค่ะ เป็นโอกาสที่ดี รวมไปถึงนะคะ เรื่องของการเดินทางการนัดหมายค่ะ ก็จะมีเข้ามา การไปมาหาสู่ติดต่อพบปะผู้คนนะคะ เพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องค่ะ คุณอาจจะชวนเขาหรือว่าเขาชวนคุณไปไหนก็ได้ ซึ่งดาวอาทิตย์นะคะ เป็นตัวแทนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ คุณเพิ่งจะได้รับอานิสงส์ที่ดีมา ลักษณะของดาวอาทิตย์นะคะ จะเป็นการขับเคลื่อนเพื่อไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆ จะไม่ใช่การทำอะไรแบบเล่นๆ แต่ว่าในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ การที่คุณจะต้องมีบุคคลที่สองที่สามนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันไม่ใช่ลาภผลที่จะมาจากการทำอะไรแต่เพียงลำพังค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณทำเกี่ยวข้องกับผู้คนอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีนะคะ ในการทำข้อตกลง การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์นะคะ งานที่ต้องใช้คำพูดทุกรูปแบบค่ะ ไปเน้นเรื่องนี้ให้ดีนะคะ จังหวะนี้พูดเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ สำหรับบางสายงานอาชีพ มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ค่ะ มีโอกาสได้ทำนะคะ เอกสารหรือว่าธุรกรรมทางการเงินบางอย่างร่วมกับใคร แต่ว่าดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะคะ ด้วยเรื่องของท่าสภาพแวดล้อม อาจจะไม่ค่อยส่งเสริมนักค่ะ การเงินก็อาจจะไม่คล่องเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานักนะคะ จากที่ทำน้อยได้มาก ตอนนี้ขยันเท่าไหร่ได้เท่านั้น แต่ก็ยังไม่ถือว่าเสียหายนะคะ แต่คุณก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การติดต่อพบปะผู้คนพอสมควร แค่จะก้าวออกจากบ้านนี่ก็เสียเงินแล้วค่ะ ยังไม่รวมภาษีสังคมต่างๆนะคะ มันก็จะหมดไปกับเรื่องนี้ มีดีมีเสียอยู่ในตัวค่ะ แต่ว่าคุณนะคะไปมีภาระทางการเงินร่วมกับญาติพี่น้อง คนในครอบครัวก็ได้นะคะ ไปหุ้นไปทำอะไรร่วมกับเพื่อน จะเป็นลักษณะที่ต้องขับเคลื่อนร่วมกับผู้อื่นค่ะ ช่วงนี้คุณจะออกจากกรอบได้บ้างนะคะ ออกจากโลกส่วนตัว สำหรับบางคนเนี่ยเหมือนออกจากถ้ำเข้าเมืองเลยค่ะ และตำแหน่งนี้นะคะก็เล็งไปที่พระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ยืนยันว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทาง แล้วก็ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะกับสังคม connection ในต่างแดน และก็อาจจะได้ยินข่าวสารการเจ็บป่วยไม่สบายของพี่น้องเพื่อนฝูงบางคนด้วยก็ได้ พระราหูในตำแหน่งนี้มีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มาจากภพมรณะ ครอบครัวไหนนะคะที่คุณมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดก จังหวะนี้นะคะก็เหมือนกับการไปสะกิดปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆค่ะ ให้กลับมาพูดถึงกันใหม่ ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ภพวินาศ นอกจากจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันแล้วนะคะ สายงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การคมนาคมขนส่ง ผู้ประกาศข่าวนะคะ สื่อโฆษณา นักเขียนตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดค่ะ จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตามวิ่งเต้น ก็เหมาะที่จะจัดการในช่วงนี้นะคะ บอกไปแล้ว อีกทั้งนะคะ สายงานที่ต้องใช้ภาษาที่สอง ต้องติดต่อกับต่างชาติ ทำการค้าการขายนะคะ ถ้าอยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวจะมีการขับเคลื่อนที่ดีค่ะ กว่าการค้าการขายทั่วไป หรือว่าถ้าใครมีโรคประจำตัวนะคะ ที่อาจจะตรวจหาสาเหตุได้ยากแล้วก็ไม่มีอาการ ช่วงนี้นะคะ มันจะมีเหตุให้คุณตรวจพบเจอก่อนที่จะลุกลามบานปลาย ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีนะคะ แต่ว่าความเป็นภพวินาศนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะนะคะ เหตุผลเดียวเลยค่ะ การที่คุณมีผลประโยชน์ร่วมกับผู้อื่น คุณทำได้นะคะ แค่ว่าอย่าประมาท วินาศนี่หมายถึงการถูกหลอกถูกหักหลังได้นะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อเข้ามากุมร่วมกับดาวการเงินนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ระวังผิดใจกับผู้อื่นอันเนื่องมาจากเรื่องของผลประโยชน์ไว้หน่อยก็ดีค่ะ และที่จะเพิ่มเติมนะคะ ส่วนที่ดาวเข้าไปกระตุ้นกระตุ้นอยู่ในภพเรือนที่เสียครบทั้งสามตำแหน่ง ก็จะส่งผลเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ค่ะ คนในครอบครัว ช่วงนี้ดูแลกันให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ตรงไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายก็อย่าประมาทกัน รวมไปถึงเรื่องของการย้ายที่อยู่นะคะ ใครที่มีแผนที่จะย้ายถิ่นฐาน จังหวะนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะดำเนินการได้อย่างสำเร็จ หรือบางคนนะคะก็อาจจะต้องห่างบ้านจากครอบครัวเป็นการชั่วคราว เพราะภารกิจอะไรบางอย่าง และก็จะมีอยู่เหตุผลเดียวนะคะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงเวลานี้ ก็คือถ้าทักษาจรของดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีทั้งหมดที่คู่ควรที่คุณควรจะได้นะคะ มันก็จะถูกลดทอนลงไป และภาพรวมของคลิปนี้นะคะ เราจะส่งท้ายกันด้วยความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ค่ะ ยังคงต้องตระหนักถึงนะคะ คุณค่าของหยาดเหงื่อแรงกายน้ำพักน้ำแรง ช่วงไหนนะคะที่มีโชคลาภหรือว่าทำตุนไว้ได้ก็ควรรีบทำไว้ค่ะ เพราะว่าในทุกๆขณะของชีวิตนะคะ เราไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้หมดหรอกค่ะ ว่าจะมีเหตุจำเป็นหรือว่าเรื่องฉุกเฉินเข้ามาตอนไหน และโดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบันนะคะ เงินก็มีค่าน้อยลงทุกที ใครปรับตัวได้ไวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะรอดได้เท่านั้น และนี่ก็ถือว่านะคะ เป็นเกษตรในรอบที่สองของปีนะคะ สำหรับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ สามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง จากคนรอบข้างด้วยอีกส่วนหนึ่ง แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องนะคะ มันอาจจะจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ แต่ว่าอย่างน้อยนะคะ มันก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ หรือว่าบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะเอามาหักกลบลบกัน ดีส่วนดีเสียส่วนเสียค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูให้ดีอย่างที่เราเตือนไป และสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ คุณที่เพิ่งเข้ามาติดตาม อย่าเพิ่งแผ่วนะคะในเรื่องของการทำงานกัน เพราะว่าดาวอังคารนะคะ เจ้าเรือนการงานของคุณ จะเดินผิดปกตินะคะ ก็เหมือนกับว่าเสียศูนย์นั่นแหละค่ะ มันจะขับเคลื่อนแล้วก็ไปต่ออะไรได้ยากเหมือนกันนะคะ ในช่วงปลายปี ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนอะไรได้ ควรทำให้ได้มากที่สุด ภายในเดือนสองเดือนนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ โลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ชีวิตเรามันอยู่ยากขึ้นทุกวันค่ะ แต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็ดูแลรักษาเนื้อรักษากายและใจของตัวเองให้ดีกันนะคะ แค่ว่าอย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็น และสิ่งที่เราเตือนไปนะคะ ทุกความหมายย่อมเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ที่บอกว่าจะดีนะคะ คุณสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีก และที่บอกว่าจะเสีย คุณสามารถตั้งรับเพื่อให้ผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้เช่นกัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมของแต่ละคนที่คุณทำมาค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก ทั้งในด้านที่ส่งเสริมและก็บั่นทอน ยิ่งปัญหาชีวิตของใครเยอะนะคะ นี่ยิ่งเป็นเครื่องเตือนใจแล้วค่ะว่า คุณยิ่งต้องสะสมแต้มบุญของตัวเองให้มากกว่าที่ผ่านมา และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่คุณเลือกทั้งสิ้น และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ